ห้าถ้วยแปลว่าไม่สมหวังในรัก ไม่สมหวังในการเรียน ไม่สมหวังในสิ่งที่ต้องการนะคะ อยากได้สิ่งหนึ่งก็ห่วงอีกสิ่งหนึ่งพะวงหน้าพะวงหลังนะคะ คอตกสะงอกอยู่นี่นะคะ ก็จะไม่สมหวังนะคะค่ะ ดิฉันหมอดูฌานทิพย์ร้อยเอ็ดนะคะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีอ่านลายมือ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ ค่าดูสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะคะ นัดดูดวงได้ทั้งสดและออนไลน์นะคะ อ่า น้องนัทคุณครูนัทเข้าแล้วนะคะ สวัสดีครับลูกคุณครูนัทยินดีต้อนรับคุณครูนัทเข้าสู่ไลฟ์ของเรานะคะ สบายดีนะลูกขอบคุณมากหัวใจสีส้มจากคุณครูนัทของเรานะคะ คุณแม่เพิ่งไปเลยมาเมื่อวานเลยไม่ได้เลยเลยไม่ได้ไลฟ์นะคะเนาะเสียดาย ถ้าไม่ได้ไลฟ์หนึ่งวันลูกค้าจะลดเลย แต่ถ้าไลฟ์รัวๆทุกวันทุกวันลูกค้าจะเยอะคุณแม่สังเกตนะคะเนาะแต่ว่าเราก็ต้องทำนะลูกเนาะเราก็ต้องทำนะเพื่อให้ลูกค้ารู้จักเรา แล้วเราก็คิดถึงลูกค้าด้วยนะคะ ได้ไพ่สี่ถ้วย เอ้ยไม่ใช่ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะเป็น